จริงค่ะ ไตเป็นอวัยวะหลักในการกำจัดยา และรับเลือดที่ออกมาจากหัวใจในปริมาณมาก ทำให้ไตไวต่อการสัมผัสยาแล้วก็สารต่างๆได้ง่ายกว่าอวัยวะอื่น ในคลิปนี้นะคะ ดิฉันจะขอพูดถึงยาแก้ปวดกลุ่มหนึ่งค่ะ ที่มีพิษต่อไตถ้าหากใช้อย่างไม่ระวัง ยากลุ่มนั้นก็คือ ยากลุ่ม Non-steroidal Anti-inflammatory Drugs หรือที่เรียกย่อๆว่า เอ็นเซด ยาแก้ปวดกลุ่ม เอ็นเซด นิยมใช้ทั้งในโรงพยาบาลแล้วก็ร้านยาค่ะ โดยเฉพาะในร้านยาซึ่งผู้ป่วยสามารถเข้าถึงบริการได้อย่างสะดวกแล้วก็รวดเร็ว ใช้บรรเทาอาการปวดต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ปวดข้อ ปวดกระดูก ปวดกล้ามเนื้อ ปวดฟัน ปวดศีรษะ ปวดประจำเดือน แล้วก็ใช้ลดไข้ได้อีกด้วยค่ะ ชื่อยาแก้ปวดกลุ่ม เอ็นเซด ที่หลายท่านอาจจะเคยได้ยินหรือคุ้นหูมาก่อน ยกตัวอย่างเช่น ไอบูโพรเฟน ไดโคลฟีแนค นาพ็อกเซน มีฟีนามิกแอซิด ซีลิคอกซิบ เออร์โทริคอกซิบ เป็นต้นค่ะ ยาแก้ปวดกลุ่ม เอ็นเซด มีฤทธิ์ระงับปวด ลดอักเสบ แล้วก็ลดไข้ โดยยาจะไปยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ตัวหนึ่งค่ะ ที่มีชื่อว่าไซโคลออกซิจีเนียส เอนไซม์ตัวนี้จะทำหน้าที่ในการสังเคราะห์สารที่มีชื่อว่าโพสตาแกลนดิน สารตัวนี้ถ้ามีในปริมาณมากจะทำให้เกิดอาการปวด อักเสบ แล้วก็อาการไข้ แต่ในขณะเดียวกันสารตัวนี้ก็มีหน้าที่ในการควบคุมสมดุลของเลือดที่ไปเลี้ยงไต ดังนั้นถ้าหากเราใช้ยาแก้ปวดกลุ่ม เอ็นเซด เราก็จะหายปวดได้ แต่อาจจะเกิดผลข้างเคียงต่อไตได้ โดยยาจะไปหดหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงไต ทำให้เลือดไปเลี้ยงไตลดลง ทำให้เกิดอาการไม่พึงประสงค์ต่อไต ได้แก่ อาการไตวายเฉียบพลัน ภาวะน้ำเกิน ความดันโลหิตสูง โซเดียมในเลือดต่ำ ภาวะโพแทสเซียมในเลือดสูง เป็นต้นค่ะ อย่างไรก็ตาม ยาแก้ปวดกลุ่ม เอ็นเซด จะเกิดผลข้างเคียงต่อไตน้อยมาก ในคนปกติหรือไม่เกิดเลย แต่จะเกิดผลข้างเคียงต่อไตหรือพิษต่อไตในผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงเท่านั้น ผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงได้แก่ ผู้ป่วยโรคหัวใจวาย ผู้ป่วยตับแข็ง ผู้ป่วยโรคไตเรื้อรัง ผู้ป่วยเบาหวาน ผู้ป่วยที่มีร่างกายขาดน้ำ และผู้สูงอายุ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ยาแก้ปวดกลุ่ม เอ็นเซด ต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลานาน ดังนั้นจึงควรหลีกเลี่ยงการใช้ยาแก้ปวดกลุ่ม เอ็นเซด ในผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงสูงดังกล่าว หากมีความจำเป็นต้องใช้ยาแก้ปวดกลุ่ม เอ็นเซด ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ยาทุกครั้ง แพทย์จะเป็นผู้พิจารณา ใช้ยาแก้ปวดกลุ่ม เอ็นเซด ในขนาดที่ต่ำที่สุด และระยะเวลาสั้นที่สุด เพื่อป้องกันการเกิดพิษต่อไต หรืออาจจะพิจารณาเลือกใช้ยาแก้ปวดกลุ่ม เอ็นเซด ในรูปแบบใช้ภายนอก ยกตัวอย่างเช่น การใช้ครีมทาแก้ปวด เจลทาแก้ปวดเป็นต้นค่ะ